พุทธภาวะ โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม ธาตุหก ธรรมหก เหล่าธรรมชน มนุษย์ทุกคนล้วนประกอบจากธาตุหก ธรรมหก ธาตุหก คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ ความว่าง และวิญญาณธาตุ ธรรมหก คือ กิเลส ตัณหา ปัญญา คุณธรรม กรรม และความโง่ มนุษย์ทุกคนจึงมีถูกมีผิด มีดีมีชั่ว มีสำเร็จ มีล้มเหลว มีสุข มีทุกข์ ดุจกัน และพยายามดิ้นรนพัฒนาจนพ้นทุกข์ได้เหมือนกัน ถ้าทำถูกวิธี จึงไม่มีใครวิเศษสูงส่งกว่าใคร ไม่มีใครต่ำต้อยกว่าใคร มีแต่เข้าใกล้เส้นชัย กับอยู่ห่างไกลเส้นชัยต่างกันเท่านั้น จงเลิกหลงตน และเลิกหลงไหลในตัวผู้อื่นเสีย มนุษย์ทุกคน ดีแค่ไหนก็ทุกข์ ชั่วแค่ไหนก็ทุกข์ รวยแค่ไหนก็ทุกข์ จนแค่ไหนก็ทุกข์ เก่งแค่ไหนก็ทุกข์ กระจอกแค่ไหนก็ทุกข์ ทุกคนในโลกติดเชื้อโง่ และเป็นก้อนทุกข์เสมอกัน เพียงแต่ปรากฏอาการคนละระยะเท่านั้น จะหลงก้อนทุกข์ที่เป็นโรคโง่เรื้อรังไปทำไมเล่า เมื่อปลดตุ้มถ่วงแห่งความหลงตนและหลงไหลในผู้อื่นได้ ก็เหมือนนักโทษถูกปลดโซ่ตรวนให้เป็นอิสระ จึงมีสิทธิ์ขึ้นพาหนะสู่เป้าหมายปลายทาง คือพุทธภาวะอันบรมได้